เป็นไงบ้างครับน้องเกมการชกวันนี้
ก็ ดูอืดๆไปหน่อยครับ
อืมดูง่ายกว่าที่คิดไหม
ก็ง่ายกว่าที่คิดครับ
เราวางเกมวางแผนมายังไงครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อืมเรามั่นใจยกไหนว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชู
ยกสี่ครับเขาเริ่มหมดครับ
ยก อืมจังหวะไหนเลยที่ทำให้เรามั่นใจ
ก็ช่วง
อ่าเพชรนะคุยคุยเลยคุยเลย
ปลายยกปลายยกสี่ครับเขา หมดแรงครับดูอ่าหมด
อ๋อรู้รู้เลยใช่ไหม
ครับผม
ไปยกสี่
ครับ
ยกห้าก็คุมก็ไม่มีปัญหาอะไรคู่ชกก็สารภาพ
ครับผม
เนาะ วันนี้เป็นไงบ้างชกง่ายไหมดูดูทรงแบบเหมือนกับชกง่ายนะ
ก็ ก็ชกง่ายครับแต่ว่าดูผมอืดๆไปหน่อยครับ
ฮะอึดอึดอึดยังไงยกไหน
หยุดนานครับสองสามสามเดือนได้ครับ
โอ้ สามเดือนเหรอพี่คิมหยุดไปทำอะไรเนี่ย ทำไมตกล็อกไง
คู่ต่อสู้เขาถอน
อ๋อ
มีรายการแล้วเขาถอน
คู่ต่อสู้สอน กลับมายังอืดอยู่
ครับผม
พิกัดเท่าไหร่ที่
ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามได้ครับ
ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสาม อ่ะ
วันนี้วันนี้วันนี้ดูวางเกมง่ายกว่าซ้อมไหมหรือว่าไงมันดูซ้อมเหนื่อยกว่าไหมหรือว่ายังไง
ก็น่าได้ครับ
เราเตรียมมาสู้กับเขาในรูปแบบไหนครับ
ก็เก็บขวาเขาอย่างเดียวครับ
อืมเก็บขวาแต่ว่าจังหวะฝีมือวันนี้ดูว่าได้เปรียบนะเราวันนี้
ครับผม
รูปร่างชกเสียเปรียบแต่ว่า
เทียบเปรียบครับ
อืม
วันนี้มั่นใจตั้งแต่ช่วงไหนยกไหนคิดว่า
อาชีพ
ก็
มั่นใจว่าชนะแน่นอน
ยกสี่ครับ
อ๋อยกสี่ยกสามนี่ยกยกสามยังไม่มั่นใจเหรอ
เพราะเขา ปลายยกสามมาเริ่มแล้วเขาเริ่มเขาเริ่ม
อ๋อเริ่มมั่นใจแล้วนะ
เขาเริ่มเขาเริ่มหมดใช่ไหม
แผ่วครับ ครับ
เออเอาเอาเอาละครับกลับมาแล้วนะวันนี้อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
กลับมา
กาฬสินธุ์ครับ
อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ครับ
เอาฝากพี่น้องติดตามหน่อยน้องเอาวันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ก็ฝากถึงแฟนคลับเพชรเมืองสรวงครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ
อ่า
วันนี้มีอาชีพเท่าไหร่ครับ
เอาละครับผม
เลขาอาชีพสองหมื่นเลขาก๊อฟอาชีพสองหมื่น
สองหมื่นครับ
เลขาเขาอาชีพสองหมื่นครับเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่คิมพี่คิมแป๊บนึงนะ
ยศยศไปไหน
พี่คิมพี่คิม พี่คิมพี่คิมตามเกมวางไว้ไว้ยังไงครับวันนี้
เนี่ย
ก็ให้เดินครับให้เดิน
เอาให้เดินเลยเหรอ
อืม
ครับ
ผมคิดว่าฝีมือ
ครับผม
แต่ว่าให้เดิน
ครับ
พอ
พี่คิดไม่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 กลัวเดินเข้าไปเข้าทางกันไหมเพราะเขาเองเขา
สบายใจอยู่ไหน
ไม่ครับ
ก็จังหวะฝีมือ
ร่างกายเราดีอยู่ครับ
อืมแล้วก็มั่นใจในร่างกายว่าจะเอาร่างกายสู้เลย
ใช่
โอ้ พี่คิมน้องกลับมาแล้วเนี่ยเรามองอนาคตน้องไงครับ
น่าจะชิงแชมป์ครับ
ถึงแชมป์
อยากชิงแชมป์อยู่ครับ
พิกัดเท่าไหร่พี่
น่าจะร้อยยี่สิบสองใช่ไหม
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสอง
ครับยี่สิบสองยี่สิบ
ร้อยยี่สิบสองคือตอนนี้ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปแล้วอยู่ชิงแชมป์ได้ไหมหรือว่าต้องรอสักสักไฟสองไฟเลย
นี่แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่ถ้าเกิดให้ชิงแชมป์เลยเลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลย
ครับ
อ๋อไม่อื่นนะไม่อื่นนะถ้าเกิดชิงแชมป์ไม่อื่นนะ อาชีพเท่าไหร่นะเลยครับครับ
สองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทนะ
ครับเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวทักทายลูกครับ
โอ้ อ้าวพี่ชิมฝากแฟนมวยติดตามน้องหน่อยกลับมากลับมาแล้ว
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับเพชรเมืองสรวงมาอยู่กอไซตันสู้แน่นอนครับซ้อมดีแน่นอนสู้แน่
มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้วพี่
มาอยู่ไฟที่สามนะครับชนะสามไฟติดนะครับ
ชนะสามไฟต์ติดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหทำแฮตทริกแล้วเนี่ย
มาใส่สีเสื้อของเลขาครับกอซอยตันครับ
อาใช้กอไซตัน
อืม
ครับของเลขาก๊อฟครับ
ของเลขาก๊อฟอืม
เอาเลยครับก๊อฟแปดริ้ว
ครับผม
เอาล่ะครับผมเอายินดีด้วยนะอ่ะ
ยินดีด้วย
ครับผม
วันนี้เอา
ครับน้อง
ครับ
มาแล้ว
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปก่อน